เห็นไหมทุกคน เฮ้ย เฮ้ย นี่มันชุดเติม โอ้ ชิต จากไหน เฮ้ย เกิน โอเคครับทุกคน สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในการรีวิว Poco x3 Pro กันอีกแล้วนะ ก็สำหรับในวันนี้ผมจะมารีวิวเกมใส้กรอกแมนละกันเนาะ ถึงคิวของมันแล้วล่ะ นี่เกมที่ผสมไปด้วย PubG แล้วก็ Free Fire รวมกันคลอดออกมาเป็นใส้กรอกแมน แล้วก็สำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังหาวิธีการอัดหน้าจอของ Poco x3 Pro นะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ได้เอาเกมนี้เข้าเกมเทอร์โบนะ มันก็เลยจะไม่มีไอ้ตรงด้านข้างไว้ให้ผมกดอัดวิดีโอได้ เราก็เลื่อนลงมาเลย นี่ปัดซ้าย ปัดขวา เออ นี่คำตัวนี้กด FaceTime นะครับผม แล้วมันจะอัดวิดีโอเป็นไอ้ตัวนี้มาให้ นี่ไอ้ตัวนี้ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ไหนตัวเนี้ย เออ อาจจะเป็นในจอเล็กหน่อยนะ ก็ซูมมันเอาละกัน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนิดๆหน่อยๆนะสำหรับวิธีการเล่นของเจ้าใส้กรอกแมน ซึ่งตอนนี้ผมติดมาก ไม่ใช่ดูยศผม เพชร ไอ วี แล้วนะทุกคน <laughs> ก็ก่อนจะขึ้นจากบอลก่อนจะขึ้นจากโกขึ้นมานะ ก่อนจะขึ้นจากแพทนะก็เอาเรื่องอยู่ แล้วก็หลักๆเลยนะครับผม ด้านซ้ายมือจะเป็น shop นะครับ เอาไว้ซื้อของสำหรับสายเติมแล้วก็สายฟรีนะครับ มีหมด นี่อันนี้รับได้ทีละสิบเหรียญนะครับ มันจะเป็นแต้มเอาไว้ให้เราอัพเป็นเหมือนเวลอะนะ เออ บางทีก็เป็นลูกอมแบบนี้ เอาไว้ให้เราซื้อของ อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู ประมาณนี้ ซึ่งผมหมดไปเยอะละสำหรับในตัวลูกอม มาด้านขวามือนะครับผมจะเป็นคลังแสงนะครับผมจะมีการแต่งตัวปืน อ่า การแต่งตัวก็ประมาณนี้ มันก็เป็นเซตให้เราเติมอ่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเติมไม่เติมก็สามารถเลือกสีผิวได้ อันนี้คือผมไม่เติมนะ ผมเล่นมาสักพักนึงแล้ว แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้ชุดแบบไหนนะ ก็เล่นไป หน้ากากอะไรพวกนี้ จะเสียดายนะ หน้ากากพวกนี้มันมันไม่ซ่อนหมวกอะทุกคน ผมเลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ เสื้อประมาณนี้ ดูดิ ชุดผมมีแค่สามสี่ชุดเองนะตอนเนี้ยผมเลยเลือกใส่เป็นชุดเป็นเซตแล้วกันเนาะ แล้วก็ถุงมืออะไรพวกเนี้ย สามารถเข้ามาใช้กันได้ ถ้ามีนะ ในส่วนของรองเท้านะครับทุกคน รองเท้านี่คือผมเปิดมาได้หมดเลยนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมทำตามเวลด้วย เล่นแล้วก็ทำตามเวลกันได้ มันจะแจกของให้ แล้วก็ตัวนี้จะเหมือนไฟพาสเหมือนวาโลพาสของ rov ของพวก ฟรีไฟ นะแบบเล่นแล้วเก็บ เก็บแต้มอะไรเงี้ยแบบ เนี่ย ประมาณนี้ก็คือเราได้หมดเลย แต่ตัวใหญ่ใหญ่ๆนี่คือเราไม่ได้นะ เราต้องเติมนะ ไอตัวใหญ่ๆเนี่ย เราได้แต่ตัวเล็ก เพราะว่าผมไม่ได้เติมไง แล้วก็จะได้เป็นกล่องสุ่มพวกนี้มันก็สามารถสุ่มได้นะ แล้วก็ภารกิจใหม่นะครับทุกคนนี่ season pass ใหม่ อืม มาทำกันได้ภารกิจรายวัน เกมนี้ค่อนข้างหลากหลายนะ แล้วก็มาส่วนของท่าเต้น ผมไปเร็วเลยนะ ตอนนี้ท่าเต้นผมมี ตอนนี้ผมมีเยอะกว่าหกแล้ว แต่มันใส่ได้แค่หกไงเออ แล้วก็มาถึงโหมดการเล่นนะครับ นี่ Party Classic นะครับ จะสามารถสุ่มได้ แต่ถ้าเราสุ่มแผนที่เนี่ย เราจะไม่สามารถเล่นคนเดียวหรือสองคนได้นะ แบบ มันเหมือนมันยังปิดชั่วคราวอยู่ แต่ถ้าสมมุติเราเลือกเป็นแผนที่ เราสามารถเล่นหนึ่ง สองคนสามคนสี่คนได้ตามปกติ แล้วก็พวกแผนที่กิจกรรมเนี่ยสามารถเข้ามาเอาเหรียญกันได้ฟรี โหมดฝึกฝนก็มีนะ โหมด battle ก็มี battle อย่างเงี้ย โอเคมาในหน้าหลักของเรา ผมก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับ ทุกคนก็จะไม่ได้เจาะจงอะไรมากมาย เพราะว่าเกมมันมานานแล้วสักพักแล้ว ก็คือผมทดลองเล่นไปก่อนแล้วค่อยมารีวิวอะเนาะ ก็เราจะมาโดดในโหมดสี่คนกันเลยดีกว่า นี่นะทุกคนผมสุ่มแผนที่นะครับ let's go มาถ้าจะขึ้นตัวแบบนี้ก็คือมีคนเดินหรือว่าเข้าใกล้เรานะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็นมียานพาหนะหรือว่ามันเหาะมานะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือคนโจมตีเรามาจากทางด้านนั้นนะครับทุกคน รอขึ้นยานเหมือนเดิม โอ้โหผมไม่ติดอันดับว่ะ โอ้โหโคตรจะเท่กันไปเลยเมื่อกี้อัดมาแล้วคลิปเสีย what the fuck เล่นกันใหม่เลยนะทุกคน อืม โอเคมาเริ่มกันเลย ผมได้โดดอะนะ
เปิดด้วยนะครับ
เฮ้ย มีคนไทยซะด้วยเอ่อรู้สึกเหมือนเบอร์สองจะหลุดอะนะ ลงเรือดีกว่านะ ผมว่าของเยอะ โอ้โห ไม่ถึงแน่นอนเลยว่ะ โอ้โห ทุกคนผมว่าไม่ถึงแน่เลย ดูดิ แค่ท่าโดดแม่งก็ปั่นแล้วนะทุกคน อ่า ไม่ถึงเรือ ต้องแยกย้ายแล้วล่ะ เปลี่ยนเมืองครับผม เอ่อ ทุกคนใบพัดกังหันนี่ผมก็ไปสุ่มมานะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ
อ๋อผมอยู่บนเรือคนเดียวเลยเหรอ
เป็นของแจกได้ฟรีๆนะทุกคน สามารถไปสุ่มได้ ก็สุ่มทั่วไปแบบที่ผมให้ดูอะใช้กุญแจใช้คูก้าใช้ลูกอมอะนั่นแหละ ก็สำหรับวิธีการเล่นนะครับ เหมือน PubG Free Fire เดินคล้ายๆกันนะครับผม เห็นไหมทุกคน เฮ้ย เฮ้ย นี่มันชุดเติม โอ้ ชิต จากไหน เฮ้ย เกิน โอ้โห เกิน โอ้โห ทุกคนลงมาถึงเดือดเลยว่ะ เหลือตั้งเก้าสิบห้าคน โอเค ทุกคนก็เงียบๆไว้อย่าไปบอกใครละกันเนาะเออเปลี่ยนโหมดกันดีกว่า เออ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีสมาธิเล่นเลย นี่เรามาในโหมด battle การ battle ก็คือมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับน้องๆ ก็จะมีฝั่งโน้นกับฝั่งเราอ่ะ เออ มีฝั่งศัตรูกับฝั่งเราอ่ะ แล้วก็จะมีปืนให้เลือก ถึงจำนวนที่มันกำหนดไว้ ใครคิวได้เยอะกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นวัยรุ่น นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันก็เราจะสามารถเลือกปืนเลือกอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของผมสำหรับด่านเนี้ยโคตรโกงผมบอกเลยร้อยนัดอะนี่ทุกคนถ้าใครเล่นด่าน battle นะครับร้อยนัดโคตรโกงผมแนะนำดูนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู การเดินการอะไรเหมือน PubG เหมือน Free Fire นะครับผม ปุ่มยิงอยู่นี่สองปุ่มยิงได้สองปุ่มนะครับ ยิงได้สองปุ่มนะครับผม กระโดด นั่ง ที่จริงมันจะมีหมอบด้วยนะครับทุกคน เนี่ยผมบอกแล้วโคตรโกงปืนเนี่ย เออแตกจริงจังเลยนะตอนนี้ โอเค กดสองครั้งนะครับ กระโดดมันจะเป็นการม้วนหน้าอย่างนี้ ถ้ากดสองครั้งแล้วกด กดสองครั้งแล้วกดค้างไว้มันจะเป็นการเหาะนะครับ มันจะใช้เอ่อใบพัดของเรานะ จะเห็นภาพกันไหมเอ่ย เหมือนตอนที่เราโดดร่มมาแหละ มันจะมีใบพัดออกมา ถ้าเราอยู่ที่สูงๆอ่ะแบตเหลือยี่สิบแล้ว โอ้ นี่ประมาณนี้ โอเคเนาะ ไม่โอเคก็ต้องโอเคแหละ ตอนนี้เดือดอยู่ ว้าว แตกสอง โคตรโกงไม่มีหมด โอ้โห ต้องทำรีวิวแยกกันละไอ้ปืนเนี่ย โหโกงเกิน เฮ้ย เฮ้ย มาก็ตายอะแค่นั้นอะ โอ้มัน โอ้มันอมตะอยู่มันเพิ่งเกิด แม่เจ้า ปืนโคตรโกงนะครับสำหรับด่านนี้นะทุกคน สำหรับด่าน battle เป็นปืนที่โกงมาก เพราะว่ามันไม่มีกระสุนหมดอะ โคตรจะโกง ก็ใครที่จะปั๊มคิวหรือว่าปั๊มภารกิจก็สามารถมาใช้กันได้นะครับน้องๆ โหแนวหน้าอยู่แล้ว แนวหน้าอยู่แล้ว ดูดิ ถ้าเป็นปืนทั่วไปมันก็หมดกระสุนมันก็จะเปลี่ยนแม็กอะนะ แต่นี่มันร้อยนัดอะมันไม่กระสุนไม่จำกัดอะทุกคน ก็ต้องเข้าใจมันด้วย ดูสกอร์ก่อน โอ้ผมฆ่าเก้าตัวเอง รู้สึกเหมือนเราจะเข้ามาทีหลังคนอื่นเขานะ เพราะคนอื่นมันเราเข้ามาปุ๊บมันก็เดือดกันแล้วอะเราอะเดือดอยู่แล้ว เรามันตัวตึง แต่ปืนนี้เวลายิงจะช้าหน่อยนะครับ เอ้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย ผนังเป็นรูหมดเลย เออ ชนะเฉย โอเค เราเข้ามากลางเกมนะครับ มันก็เลยชนะง่ายหน่อยนะทุกคน damage ของเพื่อน โห หลักแสนกันเลยทีเดียว โอเค เราอยู่อันดับที่ห้านะครับ เพราะว่าเราเข้ามาครึ่งเกมหลังอะเนาะ พอมันใกล้หมดเวลาแล้ว ก็จะประมาณนี้ เนี่ยเห็นนะ เป็นการปั๊มภารกิจได้ดีอันอย่างหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับการเล่น Battle Team นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้มารีวิวคร่าวๆนะครับทุกคน ใครอยากให้รีวิวเกี่ยวกับอะไรในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เพราะว่าในเกมมันจะมีขี่มังกร ขี่หุ่นยนต์ ขี่ยานอวกาศอะไรเงี้ยเออ เออ มีการชุบชีวิตด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไปเป็นทีมแล้วโดนยิงแตกนะครับ ต่อให้ตายแล้วก็เถอะเพื่อนสามารถเก็บเหรียญเราแล้วไปที่เครื่องชุบชีวิตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวชุบชีวิตให้เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ และเพื่อนก็จะเกิดใหม่เกรียนมากๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับช่องการัน แฟนเพจ Facebook ลิงก์อยู่ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่การรีวิวเกมในคลิปหน้า จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ